สวัสดีค่ะ หมอเก่ง Channel ยามเช้านะคะ นี่คือแขกที่มาเที่ยวที่บ้านสวน วันนี้มีกิจกรรมดีๆให้ทำกำลังจะเพาะเม็ดพันธุ์ผักหวานนะคะ นี่คือแขกที่มาเที่ยวนะคะ
ภาคปฏิบัติ
ภาคปฏิบัติงานนะคะ สวนคุณตามณีแม่บุตรขุด
เดี๋ยวเอาหน้ารถเข้ามางี้ เอารถเสียบมานี้
แล้วไหนบอกไปเก็บ
อือหือ
เสียบไปตรงนี้เสียบนี่รถเสียบเข้ามาอีกเข้ามาอีก
มะม่วงก็กลายเป็นในนี้ได้ไง
วันนี้วันนี้
เราเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน
วันนี้วันนี้
ไงให้ยาจะเอาตั้งสูงสิเข้ามาอีกหน่อยเข้ามาอีกหน่อย
เอาตรงๆเนี่ย ไปอีก
อีกหน่อยโอเค
เออ
แล้วนี่มาหลอกเก็บมะม่วงแล้วเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อ๋อวันนี้
ฝึกฝึก ฝึกก่อน
อันนี้คือแขกนะคะ แขกที่จะมาชมสวน วันนี้จะลงมือทำเองเลยค่ะใช่ไหมคะพี่ตีจะเพาะเม็ดผักหวาน
ครับแขกมันต้องตัวดำนี่ไม่ใช่แขก
อ๋อไม่ใช่แขกนะคะกำลังมาแล้วนะคะ ทีมงานวันนี้กำลังจะผสมดิน เพาะเม็ดผักหวานค่ะ
ก็บอกว่าแขกมาจากอู่ฮั่นก็ได้
<laughs> แขกมาจากไหนนะคะ
โอ้มาจากอู่ฮั่นเขาไล่กลับมาเลย
แขกมาจากอู่ฮั่นกำลังทำงาน
โอ้ไม่ได้เขาไล่กลับเลยครับ
อันนี้คือกิจกรรมของคนที่มาพักที่สวนคุณพ่อวันนี้แม่บุตรนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ว่าใครมาจะต้องมาทำงานแบบนี้นี่คือยิ่งกว่าจิตอาสานะคะ
ไอ้นี่ก็ฝรั่ง
หัวทองหัวทอง
ผมทอง
นะคะ นี่คือเป็นกิจกรรมยามเช้าได้ออกกำลังค่ะ
เทดิ
อะไรครับ
ยกเทได้แล้ว เดี๋ยวเลย
ยกเทเลย
มันยัง
มันหนัก
เหรอคะ
หนักอยู่มันยังหนักอยู่
รุ่นนี้กลัวหลังจะหัก
แขกรุ่น
ไม่ใช่เอาถัง
มีน้อย
ไม่ได้มันติด มันติดง่ายพี่
นี่คือการผสมดินนะคะ ผสมดินที่จะ
ใช้ผู้เฒ่าเดี๋ยวก็เป็นลม ผู้เฒ่าถึงทางดี
โอ้โห
ผู้เฒ่าเนี่ยเจอหญ้าอ่อนเนี่ยชอบเลย
มีเหงื่อแล้วก็มีแรงนะ
ใช่ไหมลูกตี
ครับ
ตาบอกว่ามีเหงื่อและมีแรง
ต้องออกออกเหงื่อ
การผสมดินนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ เกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ การผสมดินก่อนที่จะได้ปลูก ไม่ใช่ว่าเออเอามาแล้วคลุกเคล้าได้เลยนะคะ เห็นคุณตาผสมดินนี้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ดินที่คนให้เข้ากันเนี้ยค่ะ ทั้งแกลบดำทั้งดินแล้วก็มีปุ๋ยคอกผสมด้วยนะคะ ไม่ใช่ง่าย ๆ เลยขั้นตอนวิธีการที่จะชำเม็ดผักหวาน ถ้าใครอยากเรียนรู้หรือว่าจริง ๆ แล้วลองมาดูงานได้เลยนะคะ ที่สวนคุณตามณีคุณแม่บุตรนะคะ ที่ผักหวานกำลังจะลงถุงแล้วนะคะนี่คือการ
มันคือคำว่ากอไผ่กับวอไผ่ไงมันก็มาด้านนี้แม่งก็เลยแม่งก็ลู่ไปเลย
เริ่มเพาะแล้วนะคะเริ่มเพาะเมล็ดแล้วนะคะ
เติมรากกันไม่ได้ดูต้นไม้กูเลย
อ๋อ
โธ่ตรงนั้นมันลำบากอ่ะ
มันมัน
แล้วมันกอขาด้วย
โอ้
นี่นะคะวิธีการผสมโอ้ถุงก็ไม่ใช่
จะโค่นต้นมะพร้าวมะพร้าวมันตายฮะ
เอาตากบไปด้วยเด้อ
ถุงเล็ก ๆ นะคะถุงถุงยาว ถุงยาวประมาณฟุตหนึ่งได้นะคะ
ถ้าอยากมันโตเร็วไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไร
เท่ากับถุงยางพาราเลยเลย
โอ้เท่ากับถุงยางพาราเลย คุ้มมากค่ะถุงหนึ่งห้าสิบบาทสองเมล็ดนะคะสองต้น
แยะเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ แยะเหมือนกันนะเนี่ยเนาะนะจุ๋มนะแย่นะ
สองต้น
เฮ้ย
นู่นรากยาวใช่ไหม
ใส่ใส่ใส่ดินขนาด
เอาเม็ด
เพาะเม็ดผักหวานนะคะ เม็ดผักหวานคุณยายบุตรเพาะไว้ในกระถางวงปูนนะคะ เตรียมที่จะลงถุงนะคะ คุณแม่เพาะกี่วันคะเนี่ยเม็ดผักหวานโอ้โหมีรากแล้วด้วย
ตั้งแต่วันที่สี่ค่ะ
พอได้กี่วันแล้วนะคะเนี่ย
นับจากวันที่สี่มาได้กี่วันละแม่ก็ยังไม่ได้นับ
อ๋อตายแล้วตายนับจากวันที่สี่มาวันนี้วันที่สิบเจ็ดก็สิบสามวันพอดีนะคะสิบสามวัน
จะงอก จะงอกใส่ถุง
คุณแม่คุณแม่โชว์โชว์โชว์เม็ดผักหวานที่ที่เพาะแล้วจะงอกหน่อยค่ะที่จะลงกระถางนะคะ เตรียมชำขายนะคะเนี่ยเนี่ยคือเม็ด ออกรากแล้วนะคะผักหวานออกรากแล้วนี่คือผักหวานสวนคุณตานีคุณยายบุตรนะคะ
โอ้ยบ่ได้เอา เอาเมล็ดพันธุ์
โอ้กี่เม็ดกี่เมล็ดพันธุ์นะคะในกระถางนี้คุณแม่
สี่ร้อยหกเม็ดจ้ะ
สี่ร้อยหกเม็ดเตรียมเพาะขายแล้วนะคะแต่ก็มีออเดอร์จองแล้วประมาณร้อยถุงนะคะถ้าใครต้องการออเดอร์คุณยายบอกว่าเหลือร้อยถุงคุณยายขายขายถุงละเท่าไหร่นะคะ
จะลงถุง ถุงละห้าสิบบาทค่ะ
ถุงละห้าสิบบาทมีออเดอร์แล้วร้อยถุงเหลืออีกร้อยถุงนะคะใครสนใจทักมาได้ในเก่งหมอเก่ง Channel นะคะวันนี้
จากนี้นี่อย่างเงี้ยต้องถุงละร้อย
ผักหวานมาให้แม่หน่อยเอามา
โอ้
โอ้
มณีกับแม่บุตรบอกว่าถุงละห้าสิบบาทพอค่ะ
นะ นะค่าดินก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออ
เออค่าดินเหรอคะ
เออ
อ่าเนี่ยคนมาดูงานด้วยกันยังบอกว่า
ลองนี้ตรงนี้ลองลองดิลองเราดูดิดูดิดูดิ
ขายถูกค่ะ
ทำไมมันเสียบฉันแง่วให้แง่วไว้เสียบ
อ๋อนี่ไง
นี่นะคะวิธีวิธี
ใส่ตามเนาะ
อ่าเนี่ยคุณ คุณยายกำลังจะเอาเม็ด
อ๋อเอารากลง
เอารากลงแล้วนะคะเอาลงยังไงนะคะลุงนัทดูใกล้ๆค่ะดูใกล้ๆ
อ๋อ ครับครับครับอ๋อเนี่ยอย่างเงี้ย
ให้เม็ดมันโผล่ไว้
ก็นี่
สองเม็ดอะฮะ
ใส่เยอะไง
ให้เม็ดมันโผล่ไว้
ครับครับครับอ๋ออย่างนี้เองเหรอ
ที่งอกแล้วใช่ไหม
ใส่อีกก็ได้จ้ะ
อ๋ออย่างนี้เองเหรอ
โอ้แล้วนี่เอาใส่ที่งอกแล้วด้วยเห
อ๋อสองเมล็ด
ที่
รอ
ใช่ค่ะเพาะให้เรียบร้อยเลยที่งอกแล้วคุณสามารถนำไปปลูกได้เลย
งอกแล้ว
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไปหามา
นำ
อ๋อ
อีกกัน
ไปปลูกได้เลย
ตา ตาแล้วอย่างนี้กี่วันถึงจะงอกขึ้นมาครับ
อ่า
ก็พอรากมันมั่นคงเดี๋ยวมันมันมันเลิก
เขาเรียกผักซอง
ถ้ารากมันมั่นคงแล้วมันจะสลัดเม็ดมันทิ้งเลยมัน
ซอง
แล้วมันก็จะขึ้นขึ้นมาเลยเหรอฮะ
จะจะงอกเป็นต้นมันจะงอกเป็นต้นขึ้นมาเลย
โอ้โหนี้
ถ้ารากยังไม่มั่นคงมันก็ยังไม่แตกมันมัน
บอกเคล็ดลับจนหมดเลยนะคะในการเพาะผักหวาน
ก็ยังไม่แตก
คุณผู้ชมต้องติดตามชมนะคะติดตามชมนี้คือคือขั้นตอนมาถึงขั้นตอนชำแล้วนะคะวันนี้ชำผักหวานแล้วนะคะเพาะชำแล้ว
เอาตัวอย่างที่มันขึ้นมาแล้วให้ดูด้วยสิแล้วขึ้นมาเป็นแบบนี้
ก็ไปปลูกแล้ว
นะฮะโอ้ยปลูกแล้วเหรอฮะ
โอ้ตัวอย่างนี้ขึ้นไปปลูกแล้วนะคะอันนี้คือคือเพาะอะไรแล้วเอา
อ๋อไปปลูกแล้วอ๋อ
ไปบอกคนนั้นไปบอกคนนั้น
สองเม็ดพอนะคะสองเม็ดพอ
อ๋อแค่นี้เองเนาะ
นี่นะคะคือการชำ อ่านักท่องเที่ยวรู้สึกว่าเป็นไงบ้างคะ
<laughs> แล้วก็ก็ได้ความรู้ครับ
โอ้สุดยอดไหมคะสุดยอดไหมคะให้ความรู้หมดเลยลงทำมือทำช่วยด้วย
<laughs>
โอ้โหนี่ไงคะอ่ามาได้เลยนะคะที่สวนคุณตามณีคุณแม่ยุพินนี่คือการชำเสร็จแล้วนะคะก็จะมาเรียงด้านนี้นะคะนี่คือนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมสวนลงมือช่วยเองเลยนะคะลงมือช่วยทุกคน
นี่สิ
ร่วมกิจกรรมกับเจ้าของสวนกับคุณพ่อมณีกับคุณยายบุตรเลยนะคะ
เขาเขาดินพร้อมปลูก
เผย
มันมันไม่ต้องผสมอะไรแล้วก็มาผสม
เคล็ดลับความรู้ทุกอย่างให้เลยนะคะใครมาที่บ้านนามา
มันมันก็เป็นปุ๋ยเลยนะ
ครับ
เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ
อ๋อตาก็ต้องก็ต้องทำ
โอ้โหนี่คือคุณลุงกำลังสนใจมากเลยนะคะ ในเรื่องผักหวาน
เวลาเวลาอย่างของผมไม่ได้ปลูกของกินบางทีลุงลุงเขาปลูกต้นไม้อ่ะปลูกต้นไม้สวยงามปลูกอะไรวะเนี่ยก็ทำผมก็ทำกองอย่างเงี้ยผมก็ทำอย่างนี้แหละ
เนี่ย
ผสมดินผสมปุ๋ยกันอ่ะ
อยู่อยู่นั่นมันง่ายดี
ครับ
ไอ้เขา
อ่า
ขายให้เป็นถุงก็ถุง
เรียนรู้ได้นะคะนี่คือ
ไม่แต่ทีนี้มันยากมันเหนื่อยหน่อยเพราะอะไรคุณตา
ลองเรียงว่า จะเรียงได้ไหมชิดไหมคะ ชิดไหมคะคุณนักท่องเที่ยว
ผมปลูกต้นไม้เนี่ยผมชอบปลูก
จะล้มไหมคะ โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ
ถังใหญ่
เพราะฉะนั้น
โอ
ก้ระถางหนึ่งเนี่ยดินอย่างน้อย
นะคะเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยนะคะ กลับไปปลูกผักหวานได้กินเป็น
ห้าถุง แล้วยังต้องมาผสมแกลบ
เดี๋ยวรอบหน้าคุณเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณตาจะสาธิตการปลูก
เนี่ยเนี่ยผมทำกันนะเนี่ยผมทำอ่ะ
แกลบดำเนี่ย
ผักหวานในกระถางนะคะ
ไปตัดพี่บิดเอากี่ถุงดีอ่ะเอา
นี่นะคะ
เอากี่ถุง
ไปกี่ถุงอ่ะต้องถามเจ้านายผม
นี่
ก็ใส่
ก็แล้วแต่เอง
เอ่อนักท่องเที่ยว
ก็ใส่
เดี๋ยวก่อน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 นะ
นี่แบ่งฟรีนะคะที่มาช่วยร่วมงานเนี่ย
ใส่ไปถุงละสี่
กำลังคุย
มี
ต้นเลย
แล้วนะคะว่าจะรับกี่ถุงกันดีค่ะ
ผมผมผมมีกระถางเปล่าอยู่สี่กระถางหนึ่งสองสามสี่
อ้าว
อ่า
เออสิบหกเมตรใส่ไปเลย
สี่สี่ถุงก็วางไว้ สี่ร้อย
สิบหกเมตรใส่ไปเลยใส่ถุงละ
วางไว้ด้วยสี่ร้อย
ขอขอ
อ่า
สี่ต้น
ยี่สิบเมตรขอยี่สิบเมตรเผื่อไว้ขอยี่สิบเมตรขอยี่สิบเมตร
ได้ได้ได้
ยี่สิบเมตรอะไร
เออให้ลุงนะไปเพาะ
เอา
ที่งอกแล้วเหรอไม่เอาดิ
เอา เอาที่งอกนี่ละไป
งอกแล้วก็สอง
ไม่งอก
เออ
สองเม็ดก็พอ
แล้วไป
เออก็สองเมตรไง
มัน มันเยอะเกินมันก็ไปเบียด
เอาทำไมเอาน้อยเลย
เบียดกัน
กัน
มันไม่เบียดหรอก
ล้างน้ำก่อนอีก
ขอจบการปลูก
นี่ตา
เพาะเม็ดผักหวานเท่านี้ก่อนนะคะ
ไม่ได้เพราะแกะดำมันเค็มหน่อย
ขอบคุณมากค่ะจากหมอเก่ง Channel สวัสดีค่ะ
เพราะ เราปลูกต้นไม้